ไม่ไหว กินตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวกินแน่นอนครับ ก็จะหากิน ขอได้กินครับวันนี้ ที่จะมาติดตามหากินนะครับ เดิม
สวิงสวิง
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Champ Channel วิชาหากินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาตกปลา เป็นบ่อเขาเปิดนะครับ คันละห้าสิบปลาออกได้หมด ตอนนี้ก็ เช้าๆอยู่เจ็ดโมง เนาะ
ครับ
คาดว่าไงวันนี้
แต่ว่าพอได้นะครับวันนี้
ก็เป็นปลาเบญจพรรณนะครับ ก็เป็นตะโกกปลาจีนสวายยี่สก แล้วก็ไม่รู้ว่า เหยื่อแบบไหนก็ใส่ไปเลย มั่วๆไปเลย ตามสูตรเรา เดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่า จะได้ปลาอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูหมายครับ เป็นบ่อไม่ค่อยกว้างครับแต่ยาว ยาว ยาวเยอะเลยทีเดียว อ่ะ
มาแล้วนะครับหนึ่งแต้ม
แต้มแรกครับ
เช้านี้ครับ
ตะโกกไซส์มินิ
Champ Channel เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
โอ้กลางกินไม่ไหวสมังเฮ้ย อุ้ย อุ้ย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  ออฟแอมดิ
ไอโอ๊ต
ถ่ายดิ เหี้ยลากไปเลยอะ
โอ้ยแชมป์เฉย
ท็อปสวิงอ่ะเอ๊ะสวิง สวิงมาดิไอเนี่ยที่ตัด
เดี๋ยวเขาจับกันนะเอาไอ้นี่อย่างเดียวพอ ผลไม้เนี่ยอันนั้นอันนึง
เบ็ด
ถ่ายยังถ่ายก่อน ไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ สวายไซส์มินิไม่ได้ตั้งตัวเลย ลาวล้มไปเลย ไอ้ที่ไม่ได้ตั้งตัวไอ้สัส
เหยื่ออะไรครับนะแชมป์
มันหมูครับ
สูตรไหนครับ
สูตร Champ Channel ครับมันหมู กำลังแกงครับ
ไม่โลจริง
ก็เป็นบรรยากาศ บ่อนะครับตอนเช้าๆ ก็มีปลาขึ้นดีเป็นปลาเบญจพรรณนะครับ
เนี่ยมันเกือบห้าสิบกว่า ไร่ ยาว
เช้าแบบนี้ครับ ได้มาสองแต้มนะครับ เป็นสามแต้มครับเป็นสวายกับตะโก อยู่ป่ะครับ
ไม่อยู่
โกกเล็กกันมั้ง
ไม่อยู่ อะไรอยู่
เบรกอะไร
เราปิดนี่
อืมมันอ่อยมันมันหย่อน
ไม่เป็นไร คล่องใหม่ จ่ายค่าบัตร ก็ตอนนี้ก็จ่ายค่าบัตรนะครับห้าคัน คันละห้าสิบบาท เก็บห้าคันจ่ายไปแล้วคูปองแลกอะไรได้ปะ แลกข้าวได้ปะคูปองอ่ะ
ข้าวเดี๋ยวหนูให้เขามาส่งได้
อ๋อ นึกว่าแลกน้ำแลกข้าวได้คูปอง
อ๋อ เดี๋ยวบอกผู้ใหญ่ให้
เนี่ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไหนดูคูปองดิ ยิ้มอะไรจังเนี่ย ปลาขึ้นดีนะครับแต่ ไม่ค่อยกินนะครับตัวใหญ่ ไม่ปลากินเหรอ
โอ้ทำไมเบาจัง
ไม่ค่อยกิน
เบาจังเหรอเสีย
ปลาไม่กินผมก็เลยกินก่อน <laughs> ร้อนมากเลยวันนี้
ติดเลย
โอ้โห ตะโกก
นี่ทีก็ตัวเมื่อกี้ป่ะเมื่อกี้วัวโตนี่ไม่โตอ่ะ
<laughs> ตะโกกไซส์จิ๋ว แต่ปลาขึ้นมีตัวใหญ่ๆนะครับ
ไม่บอกแล้วมาติวควาย
ลุงทำอะไรครับลุง
ตีพึ่ง
โอ้ไม่ต้องออกหมดโอ้โห โหเร็ว
แจ๊ค ด้วยทำอะไรพี่
นี่
แล้วมีทุนมาไหม
ฮะ
ทุน
พี่ยักษ์มีทุนมาป่ะ
มาอีกแล้วครับ
ฮะ
โอ้โหนี่นี่ทุนใหญ่นี่
จะเคยมีทุนใหญ่นี่วะ
ไม่ได้เอาชุดไอ้นี่มา
พอแล้วแค่นั้นนะวะ
เอาเราไปเก็บก่อน
จริงเหรอ
จอดนี่ก็ได้มึงเวียง
ร้อนครับตอนนี้หาร่มใหม่
เอาไว้เราไปจอดนู้นเนี่ย
เดี๋ยวจะย้ายข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับร้อนจัดทนไม่ไหว
แล้วพี่มึงเป็นคนมา
มาแล้วเติร์ด สอโพเงิน สายทับปิวครับนะแจ็ค ไอติมขายอะไรครับ
มันมาถังรู้ว่าไอติมอะ
ไอติมขายอะไรครับ
ยังอยู่เปล่า
หมดยัง
หมดยัง
อะไรนะเอาอะไรนะ
เอาเอาอะไรขนมปังถ้วยหมวก
ยังไม่หมดไปขายหมดแล้วก่อนอยู่จะเสีย
ร้อนจัดครับ อืม
เอาเอาอะไร
บอกยังอยู่ให้ไปขายให้หมดครับ
ขนมปังถ้วยหมวก
ไม่เอาไม่เอากินข้าวแล้ว
นะ เพิร์ด ฮะ
บอกเอาถ้วยใหญ่ที่สุดอะ ไม่เอาข้าวเหนียวเอาแต่ถั่วใส่นมเยอะๆครับ
นี่
เอาถังมาใส่
เฮ้ยมึงมึงเทน้ำทิ้งเลย
เอาอะไร ใส่ถัง
ร้อนจัดวันนี้
นี่กระเป๋านี่
จะเห็นหรืออยู่แล้วนะ
ลูกมัน
เรียกปลาสวายแล้วแก๊ก
แก๊กแก๊กแก๊กเลย ไอโก้ไอเพียน เห็นกินชุดเอ็นยอนอ่ะ ไอเติร์นแล้วก็ปากินว่าไงแจ็คเอาอ้อยไว้ สวัสดีคว้างใหม่เนี่ย โอ้กำไม่โผล่มือเลย
ตัวใหญ่จัด
ตัวใหญ่จัด
ไอ้ที่ใหญ่ไม่มากินเรียกไปเลย
ดูครับจะตีเข้าฝูงนะครับ เดี๋ยวดูการตีเข้าฝูงครับตามปลาครับ
ถึงไหมถาม
น้าเต่า ว้า ร้อนจัดหมดแล้วร้อนมากครับ แค่นี้เอ็นย่อนเกินไปวะปลาแอบกินแล้ว
ดูเลยนะมันขึ้นเลย เอาอีกแล้วได้ไม้ลงอีกแล้ว
ดังเพราะครับ เพราะอะไร
ไอ้เจ้านี้ก็ติดแล้วเองนะ
ถ่ายรูปพอแล้ว จัดน้อยไปแล้ว นี่ยังไง ทุน พอเวลาวิทย์แล้วต้องขยับทุนใหม่นะ ทุนมันออก เอาเข้าไปยังเก่า
อยากกินเลย
ถ่ายไป โอ้ท้องป่องเลยแล้วอาหารไปอิ่มเลย นี่ครับได้มาอีกตัวแล้วครับไปสวายรุ่นรุ่น
แต่บริจาคก็ไม่ใช่น้อยเลย
สองตัว
โอ้ยมันก็มีขึ้นแทนปูนแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเวลาใกล้ๆจะหกโมงแล้วเดี๋ยว เราต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวมาดูปลารวมกันดีกว่าครับว่าเราจะได้ปลาอะไรมั่ง เป็น สวาย ไซส์ เล็กๆกำลังแกงนะครับ สองตัวแล้วก็เป็นปลากระมังปลาตะโกก ปลามันขึ้นดีครับฝั่งนู้นเขาได้ปลายี่สกไป แต่ฝั่งเราก็กินของนาออฟแต่ก็ หลุดไป ก็คันละห้าสิบบาทปลาออกได้หมด ปลาขึ้นดีนะครับแต่ ไม่ค่อยจะกินไม่รู้เป็นเพราะอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง Champ Channel วิชาหากินนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาดูกันว่าเราจะพาไปหากินอะไร พอได้กินครับวันนี้ วันนี้จันตูนติดภารกิจ ไม่ได้มาด้วย
เฮ้ย
วิ่งวิ่งวิ่งแจ็คแจ็คช่วยดิแจ็ค
เอาสวิงสวิง
เฮ้ยด้านกล้องพอดีเลย โอ้ย กำลังจะเก็บเก็บกลับเลยครับ
มาลุ้นครับตัวสุดท้ายเฮ้ยพี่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  เอามาทางนี้เอาทางนี้ รวบคันนี้มาแล้วอ๋อ
แม่โชว์กล้องพอดีเลย
จุดไคลแม็กซ์พอดีเลย หุยใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
อย่าให้รู้จักเอา
ไปพี่เล่นปลาไป
ถือไว้ ถือเลย ตักเลยออฟมานี่แหละ
เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตคันเบ็ดลูก เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเดินตามเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะจะให้มันบาดกัน เดินตามไปเดินตามไป มันจะยี่สก
โหพันแล้วออฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไงเราก็เก็บแล้วคันสุดท้ายพอดี มีรถถัง
ม้วนเก็บดิ
ไม่ใช่ม้วนม้วนม้วนอยู่เฉยอยู่เฉยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวขาด พี่เล่นขึ้นมาเถอะ ไม่เป็นไร เอายื่นไปใกล้ๆหน่อยดิเอ้า
กำลังจะเก็บพอดีเลย มาให้ปิดกล้องได้พอดี
โอ้มีห้าโลตัวนี้ห้าหกโลได้
สวยๆนะครับ
เดี๋ยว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 
เพิ่มเลยครับ
ค่อยๆ
พันกันเอาพอก่อน เฮ้ยสวิงอันนี้หมาน
เดี๋ยวพี่ถือถือ
เอาเอากดยังกดเลย
โอ้ไปหลบไป
โอ้เกี่ยวใคร
น่าจะไซส์แล้วเรา
ห้าโล
ยี่สิบ
ไปครับ
ถ่ายรูปดูเนี่ย โอ้พอได้ สามโลขึ้นนะมั้งเนี่ย
โอ้น่าจะ
ห้าโลได้พี่
ขอขอถ่ายรูปรูป
ประมาณห้าโลเลยมั้งครับ
ได้ครับพี่
ได้ครับ กดถ่ายไหมปะ
ใช้ระดับนี้แหละที่บ้านอ่ะ เลยปลาจีนก็ระดับห้าสี่ห้าโล
จับจังหวะยังไม่ถูก
อืมกำลังเก็บคันเลย
ห่างตะลิงหน่อย
มันยังไม่กินพี่
ไม่รู้ของเล่นน้ำมั้งเนาะ
ของในน้ำ
เอ้ยพี่
ห่างๆตะลิงหน่อย
จับเอามือเอามือยัดเข้าไปในปาก อันนี้ป้องยัดเข้าไปในปาก
นี่อ่ะ
หนึ่งสองสาม
สุดยอดพี่นี
นี่ได้ตวงเอาเถอะ
่
แล้วก็
แล้วก็ได้สวายได้ด้วยนะพี่นะพอได้นะ
ปลาสวาย
พอได้พอได้
ครับ
ประมาณ
แล้วก็มีปลาจีนอีกมันไม่กิน
ห้าโลได้ครับ
ปลาจีน
ปลาอะไรนะแจ็ค เออ ดวน
หลุดไปแล้ว
โอ้โห
ปลาอะไรกินอ่ะ
น่าจะสว่าง
น่าสวายรุ่นๆว่ะโอ้โหโชว์หลุดไปทิ้งก่อน
เออ เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เอามาเอามา เอาพี่สายให้ นี่ครับ
โอ้โหบาดมือ
เฮ้ย ไอ้เติร์ดหยิบ
บาดมือ
นั่นมา ปลากินตอนเย็นนะครับ
อยู่บ้านมือ
ก็หนูไปกำเอ็น
ตัวเบ่งมาดิ เอ็งไม่ได้กำล่องกำเอ็น
เอาเจ้าวิทย์
กำเอ็นวิทย์เลย
มานี่มานี่
เจ้าวิทย์สักหน่อย โอ้ยบาดมือ
เอาอีกแล้ว
ขวางยัด ขวางยัดอีกแล้วออฟ ถือแน่นๆจับนะเออแน่นๆ
แสบ
ค่อยๆเดินเองทางนู้นมั่ง
แสบแบบแยก
ถ่ายทางนู้นมั่ง ไหนดูดิ
ไม่อะไรอะ แสบ
ถ่าย
ว่าแล้ว กินน้ำแข็งกำลังมันๆเลย
หมดแล้ว
ไหวไหวอ่ะ เออ
ได้แล้ว
ท้ายมาอีกหนึ่งครับไอ้หวาย
เฮ้ยตัวสวยสวยกว่าตอนเมื่อเช้า
นี่ มาอีกตัวหนึ่งสวายนะครับไซส์กำลังแกง
ตียัดเข้าฝูง
ก็ได้ครับ
แซ่บ หวานอย่างกับน้ำตาลเลยกลาง
มา เหยื่อยืดลูก น่าเหยื่อยืดเออเป็นนั้นอีกบ้านควายมาอีก หน้าแม่งหมดเลย
เหี้ย
ขึ้นแบบนี้
หนูจับอะไรลงอ่ะหนูก็เอามาก็ว่ามันดึงไม่ไปเลยอะ
เออขึ้นแล้วหนูท็อป เอาแจ็คมันแจ็ค
โอ้
โอ้ยเงี้ยงแหลมเจี๊ยเลย รอมือไปหน่อย
แจ็คกลับบ้านแล้ว ตัวใหญ่อะ
เดี๋ยวแบ่งกันกินนั่นแหละ
เอ้ยปลาหายตัว
แกงนั่นแหละเดี๋ยวไปเอา
ทำไมตัวนี้มันสีเหลืองวะ
ตีให้แบบแปลกๆ
ก็ว่ามันอยู่อะ
โอ้เฮ้ย เอาเรื่องวะ
ทีสุดท้าย
นู่นขึ้นแล้ว